เปิดคลิปเลย อันนี้คือเกมอะไรนะจำไม่ได้
First Class พี่ First Class Trouble
First Class Trouble พี่ First Class Trouble
ตอนนี้เราอยู่กันในเกม First Class Trouble แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ตีนี้จะเล่น หก คนที่เราต้องไปฝ่าฟันออกจากยานอวกาศนี้ให้ได้ คอนเซปต์ของเกมคือเราจะมีทั้งหมด หก ผู้เล่น สี่ ผู้เล่นจะเป็นคนธรรมดา อีก สอง คนจะเป็น Android ที่ตามฆ่าคนอื่นๆ สี่ คนต้องรอดให้ได้ ตามนี้ไปครับ คอนเซปต์เหมือนกับเกม Deceit กับ Among Us เอาแล้วครับ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ตอนนี้เรา
Help me
เป็น
Help me Hello Hello
เราเป็น Resident
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปิดระบบอ๋อ
How you doing?
เราต้องค้นหาว่าใครเป็น Personoid ครับ หรือว่า Android เอาง่ายๆเรียกว่า Android ดีกว่า
Hello Hey hey bro
อ๋อ ทุกคน ใครมันพูดอะไรข้าง ห้องวะ
Hello bro
คนจะหลับ <laughs> ว่าว่าไงเซนต้า
เจอกันอีกแล้วนะ
เซนต้า
โอ้โหโห
เราเราเชื่อใจกันได้เปล่าเซนต้า
เราต้องมาเปิดตรงนี้คู่กัน
เราเชื่อใจได้เปล่า
เชื่อใจได้ผมบริสุทธิ์
โอเคโอเคซ่อมซ่อมซ่อม
พี่พี่บริสุทธิ์เปล่า
พี่ผมพี่บริสุทธิ์
ผม ผมจริงนะ
พี่อ่ะ พี่ยิ่งกว่า เอ้ย <laughs> โอเคกูกูเชื่อละกูเชื่อละกูเชื่อละน้อง
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัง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 ต้องเป็นคนกดรหัสพี่เว้ย
หาคีย์การ์ดก่อนเร็วหาคีย์การ์ดก่อน
คือมันต้องอธิบายให้เพื่อนฟัง
เออ วะวะนี่ใครวะพี่มัน
แล้วพี่กดของตัง
ยังไง
โอเค
หาคีย์การ์ด
อ๋อของของผมมาเป็นเป็นตัวโอ
อ่าตอนนี้ของพี่ ตัวโอโอโอกลมๆแบบวงเดียวเลยปะ
ใช่ครับ
โอเค ได้ละ ของพี่เป็นกลมๆแล้วก็มีกลมทึบด้านใน
อ่า แล้วของพี่
เป็นกลมเหมือนกัน
เฮ้ยเรา
โอเคโอเคโอเค
เออ
ขวดออกซิเจนไปเติมก่อน
อุ้ยเอามันเป็นห้องอะไรพี่
เฮ้ย เราได้อะไรอ่ะ ปุ่มไป อ๋อ น้องพี่มีทางลัด น้องเป็นคนดีจริงปะเนี่ย
เครื่องระจริงจริงจริงพี่
อ๋อ โอเค โทษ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 
อ้าว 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 ไม่ทำเงี้ย
พี่อยากรู้ไง คือถ้าเป็น Android มันจะไม่แบบ มัน มัน มันจะแข็งกว่านี้ไง
อ๋อมันจะแบบว่ามันจะแข็งไงไหมพี่
ใช่ใช่ใช่พี่ก็เลยลองดู พี่ก็เลยลอง
ไม่ไม่มี
ไอ้น้องซ่อมซ่อม
ต้องเป็นเกเกอร์พี่
เฮ้ยเหลือเขียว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 
ซ่อมซ่อมซ่อม
พี่เบอร์พี่
เหลือเขียวเหลือเขียว
เอ้ Android ไม่รู้ตัวหรือเปล่าวะว่ามันต้องเอ้ย
นี่
พี่กดผิดเองน้อง พี่ขอโทษ
อ่าฮ่าใช่เปล่าเนี่ย
กด F กด F กด F กด
ขอโทษนะขอโทษนะน้อง
F ตรงนี้
เดินอยู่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 
ขอโทษนะตัง
ไม่ใจคอไม่ดีเลยพี่
เฮ้ยออกซิเจนออกซิเจนหน่อยเฮ้ย นี่เว้ย
เอ้า
อันไหนอันไหน
ไปไหนไปไหน ไปไหน
ยัง
ห้างห้างห้าง
ไปคาสิโนหรือไป
เอ่อห้างห้างห้าง
อ๋อมอมอมอโอเคไปมอ เออ
พี่ปายพี่ปาย
ว่าไงน้อง
เวลาคุยกันน่ะพี่
ว่า
เวลาจะคุยกับ personal ด้วยกันน่ะให้กดเลขสองด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่งั้นคนอื่น
ไม่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเอากัน
มันได้ยินหมด
ไม่มีพี่ไม่มี
เลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ครับไม่มี
personal
โอ้ย
ครับ ไม่มีครับ บริสุทธิ์
แล้วไอ้นี่
เมื่อกี้มันยังหัวเราะกันคิกคักคิกคักคิกคักมึงไม่ได้ยินเหรอ
ไอ้นี่ยังไงเนี่ย
นี่มันโยนมันโยนไฟใส่กูกูใส่แม่งเลยแล้วกันใช่อัน
อันนี้คือคือต้องโหวตนะโหวตปะ
อะไรอ่ะสองคน
นี้คือโหวตนี่คือโหวต
เออพี่มาน
นั้นเขาคุย
เมื่อกี้มุก
พี่มานช่วยผม
คิกคักคิกคักเหรอ
พี่มุกกับ
เว้ยพี่มานช่วยผมเว้ย
KawinN น่ะ
ไม่ก็ลองโหวตลองโหวตลองโหวตคามานลองโหวตคามานดูไอ้มันเป็นแบบบททดสอบไง
เมื่อกี้มุกพี่รู้กับ KawinN น่ะ
ไม่แต่ผมมีเข็มฉีดยา
กูไม่ไม่มึงคิดดูกูหาคีย์การ์ดสองอัน
เข็มฉีดยา
เอาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาช่วยผมนะพี่เขาเขาเขาหาเขาหากุญแจนะพี่
เออ personal
เอาไม่รู้อ่ะพี่อยู่กับตังอะอยู่ดีมันมาใส่ไฟพี่อ่ะ
ไม่
เฮ้ย
แต่ผมมีมีเข็มฉีดยาล่ะเอาไปเลยเหรอ
เอาไปเลยไม่ได้เอามันหลุดไป
เอ้า
เอา
แล้ว
ไอ้
ใช่เหรอ
เอ้า
เหี้ย
เอ้าเอ้าไอ้บ้านไอ้บ้าน
เอ้ยไปแล้ว
เอ้า
สบายดีไหมน้อง
บ้าน
มา
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันตัว เออละก่อน
ฮัลโหลเอ้ยผมมีเข็มฉีดยามันทำอะไร
นี่ดูดิ
ไอ้บ้านกลับมาก่อน
ได้อ่ะ
เจอปะ ไปหาของไปหาของไปหาของกันไปหาของกัน
ไหนไอ้มารรออยู่เหรอ
ได้บ้าน
ไอ้บ้านลอย
โบกมือทักทายหน่อย
ไอ้บ้าน
มันกดมันกดอีโมได้ไหมเนี่ย
ฮัลโหลพี่
ว่าไงน้อง
ไอ้ห่า
ได้ยินป่ะครับ
ได้ยินได้ยิน
ผมมีเข็มฉีดยาคล้ายๆของดีซีดอะที่เราสงสัยใครเราฉีดเขาได้เว้ย
จริงป่ะ
แล้วเขาจะตายเลย
แต่ว่าแต่ว่าน้องเชื่อใจพี่กับเชื่อใจตังได้เลยไม่ต้องห่วง
ไม่
เออได้
เปล่าจริงเปล่าจริงเปล่า
จริงจริงเนี่ย
ไม่ดีกว่า
พี่อุตส่าห์ทำภารกิจกันมานะเมื่อกี้
เฮียเอาไป
กูมีเครื่องระบุคีย์การ์ดอะ
พี่จับมือร่วมกันทำมาเลยนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเติมออกซิเจนก่อนน้อง
แล้วผมว่าทำมา
โอเค
อย่าลืมเติมออกซิเจนกันนะครับเด็กๆเฮ้ยเราต้องหาคีย์การ์ดว่ะทุกคนคือผมไม่ไม่ยังไม่เคยเจอแบบหน้าตาของคีย์การ์ดเกมนี้เลยเว้ยทางหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ เออลองกด
คืออะไร
F ค้างอ่ะ
นี่คือกีนี่คือคีย์การ์ดไงเราต้องเอาคีย์การ์ดไปเสียบหน้าประตู
โอ้ย
ทำตัวลับๆล่อๆนะ
อ่ะแล้วไงต่อ
ก็เอาไปเสียบหน้าประตู
โอเคพี่
กดเลยนะ
อ้าวอันนี้คืออะไรอะ ลอง ฮะ อ๋อมัน อ๋อประตูลับเหรอ แล้วกูออกมาอย่างนี้กูโดนสงสัยปะเนี่ย
ทำไรอะทำไรอะแต่ว่าพี่เจนอยู่เว้ย
เติมอยู่ด้วย
ช่วยพี่ด้วย
เฮ้ยกดกดดิกดดิกดดิเออมีอีกอันมีอีกฝั่งมีอีกฝั่งคนนึง
ขอประตูพี่ติดอ่ะช่วยพี่หน่อยดิ
เฮ้ยเอ้ยจะกด
ไม่กุญแจนี่ไว้ทำอะไร
แป๊บนึงพี่กำลัง
ไอ้คอมมันมีอีกฝั่งไอ้คอม
เนี่ยกดอยู่ อ๋อเนี่ยเนี่ยเปิดแล้วกดแล้วเนี่ยเปิดแล้ว
เออ
สวยน้องโอ้ย
กดดิกดดิ
แต่มันมีไฟนะเดี๋ยวมีมีถังดับ
ไอ้
เอ้า
เพลิง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ปะ
ไปเอาออกมายัง
แล้วพี่ปายไปไหนเนี่ยพี่ปายไปไหนเนี่ย
ต้องการผู้เล่นสองคน
อ๋อ อ่ะโดนใครอะเนี่ย
ถ้ากูโดนประตูทับตายฮัลโหล
เออคานเข้าไปเหรอ
ไม่ไม่นี่ใครนอนเนี่ย
มันตั้งใจป่าวะเนี่ยเมื่อกี้ไอ้
นี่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 
ไอ้คอปอะ ไอ้มัน
พี่ไปปะพี่ไปปะพี่ไปตายปะ
อันนี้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 ย่องเข้าไปได้ปะ
อะไรพี่
ไอ้นี่ใครอ่ะ
เฮ้ยอันนี้พี่ย่องเข้าไปได้ปะ
ไอ้มันไอ้ไอ้คอปตั้งใจไอ้คอป
ไม่พี่
พี่ไปตาย
เนียนไอ้คอปเนียนปะเนี่ย
ไอ้นี่ใครเนี่ย
เหรอ
เอ้าไปยังไงเนี่ย
มันได้ยินพี่ปะ
เฮ้ยพี่ผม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 มีผมมีที่ดับไฟพี่ผมมีที่ดับไฟพี่
พี่พี่ได้
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย
เหรอเหรอผมมีที่ดับไฟครับ
พี่พี่ปายได้ยินผมป่ะพี่
เฮ้ยแซม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
แซมไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
น้องพูดในเกมใช่ไหม
ใช่
เออนี่ไง ใช่ไหมมันใช่ใช่ไหม
เด็กเหี้ย แซม ไอ้เด็กเหี้ย
ใครวะ ใครวะ
ไอ้แซม
ไปวันหนึ่งพี่ปายคุยกับกูก่อนพี่
ว่าไงน้อง
พี่ปายเดินไปใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้อ่ะ
เออ
ผมนั่งมองพี่พี่อยู่
เออ
ไอ้คอปถามว่าอันนี้คืออะไรพี่
เออ
พี่ไม่อ่านป้ายมั้งหรือว่า personal only อ่ะแล้วไอ้แซมมันก็เก็บไปอ่ะไอ้คีย์การ์ดที่พี่บอกต้องเอาไปใส่ประตูอ่ะ
เออ
กูจะรั่วเลยป้ายมัน
ไอ้สีแดงแดง อ่ะ
กูกูไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นกูก็แบบเดินไปแล้วแบบมันกอดกันอัยู่
ไอ้สีแดงๆนั่นน่ะ ไม่ม นมันมันเขียนอยู่ข้างบนน่ะบนหัวไอ้คีย์การ์ดแต่ข้างบนน่ะมันเขียนอยู่ในกล่องว่า personal only กูโอ้โหเต็มแดงเก๋เลยเหี้ย personal only
ใช่เหรอ กูจะไปรู้ได้ไงเหี้ย กู โมย กู โมยแต่ดูโมยแต่ดูคีย์การ์ดอยู่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยบอกว่านี่ไงคีย์การ์ดเอาไปใส่ประตู
แล้วพี่พี่ตัวอะไรอ่ะโดนโดนหนีบตายเหรอ
เออกูโดนประตูหนีบ
เหี้ย
โดนโดนประตูหนีบ
ตาย
ไอ้เหี้ยแซม
ตาย
ไม่ไอ้เหี้ยแซมเหี้ยแซมก็
ว่าอยู่ศพใครดอน
ไอ้แซมก็ไม่รู้เรื่องไอ้แซมก็เดินเข้าไปหยิบกูจะหลุดเลย ไอ้ personal only อ่ะไอ้เหี้ยแล้วพี่พี่ปายกูก็ยืนมองพี่ปายกูก็ยืนมองไงบอกไอ้นี่ไงคีย์การ์ดเอาเอาไป
คือ
เอาเอาเอาต้องเอาไปใส่ที่ประตูเนี่ย
ไม่คือคือถ้าคนทั่วไป
คนทั่วไปหยิบ
ถ้า personal หยิบแล้วมันจะขึ้นเหรอ
ได้เราหยิบจะติดแต่คนทั่วไปหยิบไม่ได้
อ๋
เอาเหรอ
ใช่ใช่ไม่ได้
ออ้าวแล้วเราจะเอาคีย์การ์ดจากไหน
ว่าโอ
แล้วมึง
ไปใส่อ่ะ
ไม่คีย์การ์ดมันตั้งอยู่ที่อื่นมันเป็นสีขีสีอื่นมันไม่ใช่ตัวเหี้ยนี่
อ๋อ อ๋อ
อ้าวก็เมื่อกี้มันคือสีแดงไม่ใช่เหรอ
ก็แปลว่าก็คล้ายๆเลือดใน disease เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันสีสีไม่มันสีแดงที่มันไม่ได้อยู่ในตู้พวกคีย์การ์ดอ่ะ
อ๋อหรือหรือ
อ้าวแล้วไอ้ไอ้แซมมันหยิบอะไรไปวะ
อ่าโอเคโอเคมามามา
ที่ที่กูว่าที่
ไม่มันคือเข็ม
หยิบ
กูบอกกุญแจกุ
ฉีดยา
เข็มเข็มฉีดยา
กุญแจอะไรคือกุญแจ
อ๋อ
ที่ที่ตายที่ฆ่าตาย
คีย์การ์ดป่ะ
เล่นแล้วครับพี่เล่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นใหม่ให้ดู
แล้วผมมันรู้อยู่แล้วว่าแบบว่าผมมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้คอปไอ้คอปบอกมีเข็มฉีดยาเหมือนดีซีดเลยกูโอ้โห
เออไอ้เขามีแบบมีเข็มจ้า
กูกูกูรู้แล้ว
ไหนวะ